รายการแรกนะคะ เป็นรายการที่ดึงเดี๋ยวหนูขออนุญาตปรับกล้องก่อนอ่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เนื้อสีทองแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยค่ะ มีโค้ดด้านหน้า ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ ขอบข้างสีสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปีสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลย ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อสีทองสามร้อยบาทค่ะ <coughs> เนี่ยนะคะสามร้อยบาทรายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขแบบนี้เลย ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา เนี่ยนะ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์มาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการที่สาม เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ คราบกุคราบเก่า คราบไข่นะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลัก เก่าๆแบบนี้ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ สามร้อยบาทรายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ <coughs> เป็นพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง พระเนื้อผงของแม่ชีบุญเรือนนะคะ พี่ขาสวยเก่าสภาพดีสภาพเก่าเก็บแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ วัดบางว่า เนี่ยนะคะ วัดบางว่าด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดิน เก่าๆแห้งๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารแร่ดอกมะขามชัดเจนเลยนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สวยตาเปล่าเลยนะคะ องค์นี้ พระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ พิมพ์เกรดสูง เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกรดสูงนะคะ ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกรดสูงนะคะ จะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกสามห่วงกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หก อ๋อ ขอโทษทีค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการนี้ สามร้อยบาท มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันนะคะ สวยเดิมสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มีห่วงนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ราคาทางช่อง พระบ้านบายหนูสุนะคะ จะเป็นราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะพี่จ๋า องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการกันไปเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดแล้วค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย คราบขี้เบ้าติดเห็นชัดเจนเลยนะคะ คราบขี้เบ้าจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ตามซอกนะคะ จะติดขี้เบ้าเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อสีทองทองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองหรือเปล่านะ เนี่ยนะคะ รายการที่เก้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ เป็นพระขุดสระเนื้อผงค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่สิบ เป็นพระขุดสระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ เก่าๆหนึบๆแบบนี้เลย มวลสารเห็นชัดเจน รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกเก้า เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกเก้า สวยๆ สภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ปีสองสี่หกเก้า สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นพระคงเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินเก่าๆ แห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระคงเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง เก่าๆสภาพดีแบบนี้ เนื้อดินแห้งๆ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ ไม่ทราบที่ ไม่ทราบกลุ่เนี่ยนะคะ สภาพใช้งานมานะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ สวยเดิมเก่าๆ สภาพใช้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสามนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆสภาพดีแห้งๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ พระพระรอดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อดินแห้งๆมันๆสภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระรอดนะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก <coughs> ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ ไม่มีบวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด ส สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ฝากกดอ่าฝากกดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ จะองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ขา ราคาไปต่อกันได้แน่นอนเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบหก <coughs> รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพใช้นะคะ รายการนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลานะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยนะคะ ผงจุกเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนี้นะคะ องค์นี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นพระไม่แน่ ไม่ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบเหมือนกัน เจ้าของเดิมเขาบอกไว้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนตัวน้องจำไม่ได้นะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่แล้วปิดจบกันได้เลยนะจ๊ะ ส่วนตัวน้องไม่เป็นพระนะจ๊ะ พี่ๆดูกันให้ชอบ ดูกันให้ใช่เลยนะคะ รายการนี้นะคะ จะเป็นรายการที่สิบแปด แต่ทรงคล้ายๆ ทรงคล้ายๆพระนางพญานะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อชินค่ะ องค์นี้ เป็นเนื้อชินนะคะ พระเนื้อชินรายการที่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบแปด เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย มีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้มีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนว่าวัดช่องแคนะคะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ เขียนว่าวัดช่องแคมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่งนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่าตามซอกนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย คราบเขียวๆสีสวยทั่วทั้งองค์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อว่านบุเงินค่ะ เนี่ยนะคะ พระพุทธชินราชเนื้อว่านบุเงินแบบนี้เลย เป็นเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆนะคะ บุเงินด้านหน้า ด้านหลังเป็นเนื้อว่านนะคะ สวยเก่าสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบใส่ตลับลงยาสีด้านหน้าแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปีสองห้าสามหนึ่งเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าสามหนึ่ง สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมเก่าๆสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เม็ดแร่มวลสารสวยๆเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ องค์นี้จะเห็นคราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ ตามซอกทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ เป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆหนึบๆสภาพดีมวลสารชัดเจนแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านี้ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าคลาสสิกดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ยันสวยๆนะคะ ขอบข้างดูดี ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง ปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้จะไม่มีรอยลายกระหนกนะคะ องค์นี้จะไม่มีลายกระหนกนะคะพี่ขา เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เม็ดแร่มวลสารดอกแร่ดอกมะขามชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะ แร่ดอกมะขามสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ พระเป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพเก่านะคะ สวยๆนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด เป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซต เดี๋ยววันนี้วันนี้มีอยู่เซตเดียวนะคะ วันนี้มาแค่เซตเดียวนะคะ รายการเซตนะคะ รายการเซตเซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาท เนี่ยนะคะ เซตนี้นะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะ เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินค่ะ ปีสองห้าศูนย์สาม เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สาม เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลย สวยสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้นะคะ รายการเซตนะคะ มีอยู่เซตเดียว ห้าร้อยบาทค่ะ องค์นี้นะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะพี่ขา เป็นพระสามขาเนื้อสีทองค่ะ เนี่ยนะคะ พระสามขาเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าคราบแดงๆตามซอกนะคะ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ตามซอกนะคะ คราบแดงๆ เนี่ยนะคะ พระสามขานะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทรายการ อ่า รายการเซตนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ห้าร้อยบาทรายการเซตนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป องค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ เนี่ยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ ลงรักปิดทองเก่าๆ แห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ แห้งๆเก่าๆร่อนๆแบบนี้เลย รักร่อนๆทองร่อนๆนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะคะ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆเม็ดแร่สวยๆนะคะ เนี่ยนะคะ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เม็ดแร่สวยๆสภาพดีนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ องค์นี้ ลาลักสีดำเห็นชัดเจนตามซอกเลยนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย นี่นะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาท จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการเซตนะคะ วันนี้มีอยู่เซตเดียวเซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตนี้